เริ่มด้วยประเด็นใหญ่ที่ตอนนี้สังคมกำลังถกเถียงกันนะเกี่ยวกับอาชีพของคุณครูนั่นเองนะครับคุณครูนอกเหนือจากการสอนหนังสือแล้วจะต้องไปเข้าเวรนะเฝ้าโรงเรียนคุณผู้ชมครับในช่วงของวันหยุดแบบนี้ก็ต้องไปนะเหตุการณ์ล่าสุดที่เชียงรายครับเป็นคุณครูผู้หญิงไปเข้าเวรที่โรงเรียนครับปรากฏว่ามีคนร้าย
อา อืม ค่ะ
เดินดุ่มๆเข้ามา แล้วในมือเนี่ยเห็นบอกว่ามีปืนด้วยใช่ไหมมีมีดด้วย
อืม ค่ะ
ครูเนี่ยพอเห็นปุ๊บเขาก็กลัวนะครับพยายามที่จะไปคว้าเอามีดของฝั่งผู้ก่อเหตุมาอยู่ในมือของตัวเองแล้วก็กวัดแกว่งมีดสู้
อ้อ
แล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะสู้ไปสู้มาคุณครูด้วยความที่เป็นผู้หญิงอ่ะสู้แรงผู้ชายไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ไม่ไหวอืม
เนี่ยครับล้มลงไปแล้วคนก่อเหตุก็พยายามที่จะนั่งทับครูนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะครับ กลายเป็นว่าคุณครูบาดเจ็บจังหวะที่คนร้ายพยายามจะอุ้มคุณครูขึ้นมาแต่ว่าอุ้มไม่ขึ้นเนี่ยบางช่วงมันกระโดดทิ้งเข่าใส่คุณครูผู้หญิงจนครูเนี่ยนอนแน่นิ่งไปเลย
อืม
แล้วพอพ้นจากจุดนี้ไปลากครับลากไปเตะซ้ำอย่างโหดเหี้ยม คุณผู้ชมดูนะค่อยๆลากไปลากไปจากมุมนี้ แล้วก็ไปปรากฏอยู่ตรง
อุ๊ย
ฝั่งซ้ายของภาพวงจรปิด ตรงลานกว้างๆคุณผู้ชมครับ ลากคุณครูไปบนถนนในโรงเรียนแล้วก็ลากกลับเข้ามาในอาคารอีก ทำอยู่แบบนี้คุณจอยแล้วครูเป็นผู้หญิงอยู่ที่โรงเรียนตามลำพัง
อืม
สู้ไม่ได้นะฮะเนี่ยลากไปลากมาแบบนี้โหดเหี้ยมมากๆเลย
ค่ะ อืม
ในเวลาต่อมาครับรถกระบะคันนี้เป็นพลเมืองดีที่ขับเข้ามาแบบพอดิบพอดีพอครูเห็นปุ๊บพยายามจะวิ่งเลย
อา ค่ะ
วิ่งมาขอความช่วยเหลือนะครับแล้วดูผู้ก่อเหตุมันเดินตามด้วย
อืม
เลือดครูเนี่ยสาดกระเซ็นเต็มพื้นไปหมดเลยคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้
โอ้
น่าสงสารมากๆในเวลาต่อมาครับพอออกไปกับพลเมืองดีได้ก็ได้รับความช่วยเหลือ
ค่ะ
และที่สำคัญเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้วันเสาร์วันหยุดนะครับครูที่บาดเจ็บคือคุณครูอัชราพรเป็นครูประจำของเด็กป.2 ที่โรงเรียนแห่งนี้อาการคือปากแตกมีแผลฟกช้ำทั้งตัวทั้งหน้าและที่สำคัญซี่โครงเนี่ยหักไป3ซี่นะครับ
โอ้โฮไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดไม่มีชาวบ้านมีพลเมืองดีรถนั้นที่เข้ามาจะเกิดอะไรขึ้นหนักกว่านี้ไหม
ซี่โครงหักเพราะอะไรเพราะว่าคนร้ายมันกระโดดเอาตัวมันเนี่ยทับไปที่คุณครูนะครับ
อ้อค่ะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุปรากฏเป็นคนงานที่เข้ามาตัดต้นไม้ในโรงเรียนช่วงวันหยุดชื่อว่านายนิรันดร์อายุ38ปีจริงๆเด็กนักเรียนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นนะครับตอนที่มันกำลังจะหลบหนีเนี่ยมันทำท่าจุจุจุหันมาที่เด็กประมาณว่าให้เด็กๆเงียบ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมมันทำแบบเนี้ยอย่าให้พูดอย่าได้พูดไป
อา อย่าส่งเสียงดังอืม
อย่าส่งเสียงดังแล้วก็หลบหนีออกจากโรงเรียนนี้ไปนะฮะ ต่อมาช่วงกลางดึกครับย้อนกลับมามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองเชียงรายครับแล้วเขาก็อ้างแบบนี้นะผมเนี่ยได้รับหน้าที่มาตัดต้นไม้ที่โรงเรียนตามปกติเลยแจ้งผอ.แล้วแจ้งคุณครูที่รู้จักกันแล้วแต่ตอนที่ไปถึงไปเจอครูผู้หญิงที่บาดเจ็บเขาไม่รู้ เจ้าตัวอ้างบอกพอเดินไปบอกว่าผมจะมาตัดต้นไม้ปรากฏว่าปืนปลอมที่พกไปด้วยมันร่วงตกลงไปที่พื้น
ต้องพกปืนปลอมไปทำงานตัดต้นไม้ในโรงเรียนเหรอ
นั่นน่ะสิคำถาม พกไปทำไม ใช่ไหมฮะพอครูผู้หญิงคนนั้นเห็นก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยจะไปทำร้ายก็เลยมีการแย่งมีดที่เขาพกมาจะตัดต้นไม้พอครูได้มีดไปปุ๊บก็กวัดแกว่งสู้เลย หลังจากนั้นพยายามจะบอกครูครูใจเย็นๆครูผมมาตัดต้นไม้
ค่ะ
จะมาตัดต้นไม้อย่างเดียวครูก็ไม่ฟังแกว่งมีดไปมาจนมีดเนี่ยมันมาโดนที่สันจมูกแล้วก็ริมฝีปากของเขา คราวนี้แหละอารมณ์เปลี่ยนเลยคุณจอย
ค่ะ
จากที่อยากจะชี้แจงกลายเป็นโมโหหงุดหงิดก็เลยทำร้ายร่างกายคุณครูตามคลิปฮะ
แล้วพี่ไปทำปืนตกยังไง
คือ มันอยู่ผมเอาไว้ที่ตัวเลยนะครับ
เป็นปืนปลอมหรือปืนอะไรยืนยันนะปืนปลอมนะ
ปืนปลอม ยืนยันครับผมก็พอจะจินตนาการได้แล้วว่าแกก็กลัวเลยไม่รู้แล้ว
อ่า
แล้วผมก็ไม่มีอะไรคือผมมาตัดไม้ผมก็บอกผมมาตัดไม้ไง
เราไม่ได้ไปทำร้ายเขา
ไม่ทำร้ายครับทุกคำพูดผมที่ผมกลับมาเนี่ยก็เพราะกลัวเป็นแปลว่าเขามองเราแง่ลบไง
อืม
เรากลับมานี่คือเราไม่ได้ทำคือเราก็กลับมาให้ปากคำ
ได้อยากจะขอโทษผู้เสียหายไหมอยากขอโทษครูไหม
คือผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นเลยครับ
ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าฝั่งของนายนิรันดร์เนี่ยจะบอกว่าคุณครูเริ่มก่อนด้วยซ้ำนะแล้วก็ทำให้เขาเจ็บก่อน
เขาบริสุทธิ์ใจเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาตัดต้นไม้
แต่ท่าทางก็ดูแปลกอยู่แล้วอ่ะเอาปืนพกไปแล้วอันนี้ไม่แน่ใจเราก็ไม่ได้ว่าตัดต้นไม้เก่งเราไม่รู้ว่านี่คือมีดที่ใช้ตัดต้นไม้จริงๆเหรอมันเป็นลักษณะมีดยาวๆแบบนี้เหรอคะในการตัดต้นไม้อ่ะค่อนข้างอันตรายนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจนะคะก็มีการสอบปากคำนายนิรันดร์แล้วก็คุมขังไว้ที่ห้องขังโรงพักยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าจะต้องไปสอบปากคำคุณครูที่นอนเจ็บที่โรงพยาบาลก่อนแล้วทีนี้เนี่ยมีรายงานด้วยนายนิรันดร์คนนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกจับอยู่บ่อยครั้งด้วยนะคุณแชมป์
ใช่ ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเคยทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านมาแล้วถึงขนาดที่หลายครั้งจนกู้ภัยในพื้นที่จำหน้าได้อะ
โอ้โหแสดงว่าก่อเหตุบ่อยมาก
ต้องมาระงับเหตุบ่อยมากนะคะ ด้านของภรรยานายนิรันดร์บ้างค่ะเมียเขาบอกแบบนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุสามีฉันก็ไม่ได้หนีไปไหนกลับมาทำแผลที่บ้านแล้วก็ไปมอบตัวเขาบอกแบบนี้นะเธอบอกสอดคล้องกันเลยบอกว่าครูเข้าใจผิดว่าสามีจะไปทำร้ายครูก็เลยแย่งมีดไปแล้วยื้อแย่งกันมีดก็เลยมาบาดที่ปากของสามีเป็นแผลเวอะก็ทำให้สามีโมโหระงับอารมณ์ไม่อยู่ แม่แล้วด้านเมียก็บอกด้วยนะบอกว่าที่ผ่านมาผัวฉันไม่เคยอารมณ์ร้ายและไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนเลยค่ะ
พูดเสียงดังคงสงสัยแบบคุยกันไม่เข้าใจแล้วมั้งคะก็เลยแบบแล้วเขาก็บอกว่าครูผู้หญิงคนนั้นเขาแบบอยู่ๆก็แบบ แย่ง เอามีดเข้าไปแล้วก็ฟันเข้าหน้าเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาถามว่าเขาอารมณ์ร้อนเขาก็อารมณ์ร้อนแต่เขาก็ไม่ถึงขั้นแบบ ลงไม้แบบเลือดตกยางออกหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยแบบ ไปทำใครแบบซีซัวไม่เคยค่ะไม่เคยแบบว่านี่ถ้าไม่มีใครเขามายุ่งกับมันก่อนนะ <laughs> ข้องใจอยู่เลยว่าแบบ ว่ามี แบบ กับครูผู้หญิงแบบเหตุการณ์มันแบบถึงต้องถึงขั้นไหนถึงว่าแฟนหนูถึงแบบ ได้แบบโมโหขนาดนี้
อ่ะ คุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นยังไง
นั่นน่ะสิ
คือก็ว่าไปเราเข้าใจในถ้าในมุมนี้จะบอกว่าฝั่งคุณครูผู้หญิงเริ่มก่อนเขาป้องกันตัวเข้าใจผิดอะไรก็ว่าไปเถอะแต่คุณเป็นผู้ชายอ่ะควรที่จะทำกับครูผู้หญิงแบบนี้หรือ
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะยังไงคุณไม่ควรใช้ความรุนแรงนะคะนอกจากปมเรื่องของความรุนแรงและสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่โรงเรียนแล้วเนี่ยอีกหนึ่งคำถามค่ะกลายเป็นว่าเกิดเรื่องเดือดในโลกออนไลน์เลยนะคะนั่นคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของครูเวรในที่นี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเกิดเป็นการติดแฮชแท็กเลยว่ายกเลิกครูเวรกี่โมง
ครับ
คือครูเวรในที่นี้แปลว่าบุคคลคือที่เป็นคุณครูเนี่ยแหละจะต้องมาทำการเข้าเวรที่โรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์มีทั้งเวรกลางวันมีทั้งเวรกลางคืน
ใช่
แล้วต้องบอกว่าไม่ได้เงินเพิ่มด้วยนะ
แล้วการเลือกครูเวรไม่ได้เลือกเพศของครูนะบางคนบอกเอาครูผู้ชายมาเผื่อเจอผู้ร้ายจะได้สู้ได้แต่เหตุการณ์นี้ครูผู้หญิงก็ต้องมาเข้าเวรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า จำนวนจำกัดไงหมายถึงว่าบางโรงเรียนเขาไม่ได้มีจำนวนครูผู้ชายเยอะข่นาดนั้นเขาก็จะมีการจัดแบ่งตารางกันอยู่แล้วบางวันก็เป็นครูผู้ชาย
ใช อืม
บางวันก็เป็นครูผู้หญิงบางวันเป็นครูในพื้นที่บางวันเป็นครูนอกพื้นที่แทนที่เขาจะได้กลับบ้าน
ครับ
ก็ต้องมานั่งเฝ้าตรงนี้นะคะเกิดคำถามนี้ขึ้นแล้วที่มันดราม่าหนักมากๆเพราะว่าเป็นยังไงล่ะพอจัดครูเวรมาอยู่กรณีเป็นครูผู้หญิงแล้วมาอยู่คนเดียวอ่ะเกิดเหตุแบบนี้ใครช่วยเหลือครูได้คะ
อืม ครับ
โอ้โหโลกออนไลน์เนี่ยคอมเมนต์กันสนั่นเลยทั้งมองในเรื่องความปลอดภัยว่าเอาครูเวรมาดูแลทรัพย์สินราชการแต่ดูซิชีวิตครูใครมาดูแล
ใช่
บางคนบอกว่าเอาแล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยครูอ่ะเข้าใจคำว่าครูไหมกว่าจะมาเป็นครูคือเขาผ่านการสอบผ่านการเรียนความเป็นครูแต่ไม่ได้ไปเรียนวิชาต่อสู้
ครับ
จะเอาอะไรมาสู้กับผู้ร้ายบางรายค่ะบอกว่าหมู่บ้านก็น่าจะมีอปพรประจำอยู่แล้วแล้วถูกฝึกมาดูแลความปลอดภัยโดยตรงให้มาดูแลโรงเรียนจะดีกว่าหรือไม่
คือมันก็จะนึกไปถึงภาพว่าถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนะที่แบบมีการรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมจะมีรปภ.มาคอยดูแลความปลอดภัยตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นโรงเรียนตามต่างจังหวัดคุณผู้ชมครับคนที่มีหน้าที่ในการมาคอยดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียนก็คือบรรดาคุณครู นะจัดเวรยามมาสลับสับเปลี่ยนมาเฝ้าโรงเรียนกันนะบางโรงเรียนถึงขั้นแบบให้เด็กๆมาทำกิจกรรมหรือว่ามาอยู่กับคุณครูด้วยซ้ำในช่วงเสาร์อาทิตย์แต่เนี่ยมันกลายเป็นคำถามล่าสุดที่โลกออนไลน์กำลังตั้งคำถามไปถึงกระทรวงศึกษาธิการว่าถึงเวลาแล้วหรือยังจะต้องยกเลิกมาตรการให้ครูมาเข้าเวรยามนะฮะเรื่องนี้ครับทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นส่งนักจิตวิทยาไปดูแลคุณครูที่บาดเจ็บแล้วตอนนี้คุณครูมีขวัญกำลังใจดีขึ้นอาการปลอดภัยดีแล้วและที่สำคัญนะครับรัฐมนตรีศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านก็ห่วงใยจึงกำหนดนโยบายลดภาระคุณครูให้คุณครูเนี่ยได้ทุ่มเทกับเวลาการสอนอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะ
แหมผมเห็นใจนะทุกวันนี้ครูต้องเตรียมการสอนนะไหนจะเอกสารในการสอนไม่พอนะ
ค่ะ
มันจะมีเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะ ขึ้นขั้นเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้อีกด้วยใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วต้องมาเข้าเวรยามแบบนี้อีกนะครับก็เลยมีการเสนอไปที่ครม.ครับให้อนุมัติการคืนอัตรานักการภารโรงมากกว่า 14,000 ตำแหน่ง
อา
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้ว
เออรุ่นเราแชมป์กับจอยก็ทันเหมือนกันคือสมัยนั้นน่ะโรงเรียนเราจะมีนักการภารโรง
ใช่
เชื่อว่าหลายๆคนคุณผู้ชมหลายท่านน่ะก็ทันนักการภารโรงแต่จะบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยคือสพฐมีการยกเลิกการจัดจ้างนักการภารโรงไปก็คือใครที่ยังไม่เกษียณก็ทำงานจนหมดอายุนะ
ครับ
แต่ไม่มีการจัดจ้างเพิ่มนะคะตั้งแต่ปี61แล้วนี่ปี67อย่างที่บอกมันก็เลยกลายเป็นว่าตั้งแต่ที่ยกเลิกมาเขาก็เลยต้องจัดกำลังครูอะ
ครูดูแลกันเอง
มาดูแลเองเสาร์อาทิตย์กลางวันกลางคืนแบบนี้แล้วก็ถูกตั้งคำถาม
ครับ